ทุกครั้งทุกโจทย์นะลุ้นน้องพิมพ์ตลอดเลย แต่เชื่อว่าโจทย์วันนี้ง่ายสำหรับพิมพ์พิมพ์ต้องทำได้
ก็ไม่ง่ายนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยอารีนาถือว่าเป็นไอดอลสำหรับพิมเลย แล้วก็ชอบเพลงของเขาด้วย แต่ว่าความยากเนี่ยมันอยู่ที่การร้อง เพราะว่าอารีนาเขาจะเป็นคนมีเสียง head tone ที่แข็งแรงมาก ก็ต้องพยายามทำการบ้านเยอะๆค่ะ ให้พยายามให้เหมือนที่สุดค่ะ
อืม น้องพิมพ์ เอส สิบ ค่ะ ถ้าเรื่องเต้นไม่ต้องห่วงนะคะ เนื่องจากว่าน้องพิมพ์เองเนี่ยได้โจทย์ที่มีการเต้น ถ้าผ่านแพลตฟอร์มของกระแตมาได้นะ เต้นขนาดนั้นวันนี้ก็น่าจะง่าย ให้กำลังใจ เอส สิบ ด้วยค่ะ
Hey, baby, even though I hate you, I wanna love you. I want you. And even though I can't forgive you, I really want to. Tell me, tell me, baby, why can't you leave me? 'Cause even though I shouldn't want it, I gotta have it. I want you. And in a cloud's gonna wait on my shoulder. I should be wiser and realize that I've got. I got one less, one less problem. I got one less, one less problem. I know you're never gonna wake up, I gonna give up. But it's you. I know I should've never call back, or let you call back. But it's you. Every time you touch me and say you love me, I get a little bit breathless. I should've wanted, baby. And in a cloud's gonna wait on my shoulder. I should be wiser and realize that I've got. I got one less, one less problem. Oh, babe. Ooh, oh. Hey. Break it down, hey.
Want money, then I'll be better off without you. In no time, I'll be forgetting all about you. Saying that you know, but I really, really doubt you. Understand my life is easy when I ain't around you.
Biggie, Iggy, too biggie to be his resident. I'm thinking I love the thought of you more than I love your presence. And the best thing now is probably for you to exit. I let you go, let you back. I finally learned my lesson. Your ex definitely either you want it or you just playing. I'm listening to you knowing I can't believe what you're saying. It's a million you, baby boo, so don't be dumb. I got ninety-nine problems, but you won't be one. Like what?
Hey, sing your face off season three! Woo! Hey! I got one less, one less problem. Head in the clouds, gone away from my shoulder. I should be wiser and realize that I've got. Let's go! Oh, babe, yeah. I got one less, one less problem. Baby. I got one less, one less, babe. One less, one less problem. One less, one less, babe. I got one less, one less problem.
น้องพีมเขาแข่งกันเล่น ๆ ไม่ต้องจริงจังขนาดนี้ก็ได้ แต่พูดแต่พูดเป็นกลางนะ แต้มดีมาก
อ๋อนี่เป็นกลาง
อันอันนี้เป็นกลางใช่ไหมคะพี่ต้นหอม
เป็นกลางเป็นกลาง
อย่าอย่าไปอย่าไปเชื่อลูกขาเรายังอายุไม่ถึง อันนั้นเนี่ยมันต้องข้ามไปช่วงคนอวดผัว ของเราของเราเอาเท่านี้ก่อนลูกของเราเอาเท่านี้ก่อน เริ่มที่พี่นัทมีเรียเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
เหมือนมากนะ แล้วก็แบบ
หูตา
ใช่เขาคือการแบบการการควบคุมหน้าเขาอะวิธีการร้องเพราะว่าเขาจะทำตาแบบว่าสไตล์อย่างเงี้ยแล้วก็ ยิ่งตอนเดินอะตอนเดินแบบค่อมๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเต้นแบบเต้นพลิ้วเต้นสวยดูแบบเพลิดเพลินมาก แล้วก็เล่นหูเล่นตาเหมือนมาก
พิมพ์ก็ก็เป็นคนโทนโทนเสียงเดียวกับกับต้นฉบับเลย เสียงเล็ก แต่นิดเดียวลูก หนูจะมีลมมากกับเขาหน่อยเดียวแค่นั้นเอง
อีกนิดนึงถ้าเกิดว่าพิมพ์อ่ะการเต้นอ่ะพิมพ์ใส่จริต
อะธรรมดาอะธรรมดาพูดธรรมดา
แต่ว่าวันนี้พี่บอกได้เลยนะคะ พี่นึกว่าเจ้าของเพลงมาโชว์เองเลยอะไรอย่างเงี้ย
น้องเขาไม่ได้เป็นนักร้องเป็นหลักเป็นอาชีพหลักๆเลยนะครับ แล้วเพลงนี้แม้แต่นักร้องเองยังต้องยังต้องหนาว ซึ่งถ้าเกิดจะมีข้อที่จะต้องแนะนำเพิ่มก็คือความแข็งแรงของเนื้อเสียงนิดเดียว
ขอบคุณทั้งสี่ท่านค่ะ และนี่คือ เอ สิบ น้องพิมพ์ค่ะ บอกแล้วว่าถ้ายังไม่จบโชว์คุณตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นตั้งหน้าตั้งตาดูโชว์ต่อไปช่วงหน้าสักครู่ค่ะ